สวยมากเลยนี่ คนสวย คนสวยมีไฟกระพริบด้วยนะเนี่ย
โอ้ใจรักเธอ
เบอร์เกอร์ร้านนี้ขอแนะนำเลยว่าอร่อยมาก 19 บาท แต่ว่าซอสดี แป้งดี ผักก็ดี เนื้อก็ดีมาก โอ้
น่ากินนะนี่ ได้แล้วจ้า ยำมะม่วง โอ้ ไอติมผัด
เดี๋ยวไปเก็บกับยายพัดนะ
นะ โอ้ย พังแล้ว
จ้ะเดินทางปลอดภัย อย่าหลงไปหาคนอื่นอย่างเดียวเดินทางปลอดภัยตังค์
ค่ะ